ดีและคุณภาพดีมันน้อย แป้งที่จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าที่เลือกของดีๆ ไม่ได้ว่าไปเอาแป้งมันสำปะหลังมาทำอะไรเป็นแป้งอะไรไม่ใช่นะ
ค่ะ อ่า
ใช่
แป้งคือแป้งจริงๆ ที่แบบว่าสกัดจากอะไรบ้าง
ตัวนี้คือบอกเลยว่าสารสกัดเรานำเข้าจากทุกที่ในโลกใบนี้
อืม
เออที่ดี
อ่า
บอกเลยว่าดอกกุหลาบพี่มะเดี่ยวนำเข้าจากประเทศบัลแกเรีย
ค่ะ อ่า
บัลแกเรีย
แล้วยังไม่พอนะคะทุกคนอะโรเวล่า
อ่า
ว้าว
เซนเทลล่าอะโรเวล่าจากเกาหลีเซนเทลล่าอีก
เออ
ครับ
ไหนจะวิตามินซี
ใบบัวบก
จากฝรั่งเศสที่สำคัญคือตัวนี้คือทีเด็ดตัว
อืม
ครับ
นี้คือทีเด็ดนำเข้าจากอเมริกานั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะสารคุมความมันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ วิตามินอีนะคะทุกคน
เอ อจากอเมริกาด้วย
ใช่
ทั่วทวีปเลยหลายประเทศมาก
อยากเห็นสีแป้งจริง
นี่ค่ะสีแป้งจริงอันนี้เบอร์หนึ่ง
ฉันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ข้างนอกที่ดีที่เป็น
ขอชาร์จสีหน่อยค่ะชาร์จสีดำอะค่ะ
เอามาโชว์ได้กล่องซะอันข้างนอกไม่ได้เบิ่งดอกเอามาเออ
ชาร์จสีดำ
ทุกคนครับจะมีด้วยกันหมด4สีเหมาะสำหรับทุกผิว
สี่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 เฉด
ตั้งแต่ 00
4 เฉดเลยครับ
ค่ะ
01 02 03แต่จะบอกว่าแป้งของเราทุกเบอร์ไม่ติดเหลืองนะพี่มาเดี่ยว
ครับ
ครับ
เออ
ไม่ติดเหลืองหน้าไม่เหลืองหน้าไม่เหลือง
นี่อันนี้ชัด สี่เบอร์
เพราะว่าถ้าเหลืองไปมันจะทำให้เราคล้ำขึ้นเนาะมันจะ
ใช่ค่ะ
จริงนี่
ถูกต้องอ่ะกล้องสามารถซูมได้เลยนะคะตอนนี้ตะกร้าขึ้นหรือยังคะ
ทำให้เราไม่ pop up ขึ้นมา
อย่าพึ่งแป๊บขึ้นแล้วเหรอ
ยังอธิบาย
ให้ขึ้นหรือยังให้ขึ้นหรือยัง
ให้ยัง
ขึ้น
อย่าเพิ่ง
กดพร้อมกัน
หรือยัง
ขึ้นสิแป๊บหนึ่ง
ขอกดพร้อมกัน
โอ
เออ
รอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งอันนี้คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามบอ
เค
โนค่ะ
เบอร์ 0ค่ะโตอินรู้จักไหมคะรู้จักคำว่าโตอินแบบ
ศูนย์ศูนย์
คนจีน
พอ
อ๋อ
ศูนย์
สอจีนไหมคะ
ศูนย์เริ่มจากศูนย์เหรอ
00
ข่าวมาก
พันแล้วตั้งสติก่อนนะครับเอาใหม่
ใครคะ
จากเบอร์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์สองศูนย์สาม
ถูกต้อง
มีสี่ตัดมีสี่สี
สี่สี
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ลองดูว่าหน้าคุณเหมาะกับสีอะไร
อ่า
ถูกต้อง
เอามาเดี๋ยวอาจจะเป็นสีนี่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้อาจจะเป็นเบอร์
ใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถูกต้องก็นี่ไง
03
เออฉันเลือกแล้ว
พี่ไม่เดี๋ยวสามารถเติมได้
ฉันจุบแล้วค่ะ
0 0 0 1 0 2 0
จุ๊บเลย
เออ
3วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าแป้งของเราลองเปิดใจดูตอนนี้แป้งที่คัดสรรติดทนนานแล้วการที่ลองกับผมนี่ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ผมทำงานตั้งแต่ทำงานตั้งแต่6 โมงเย็นถึงตี
ครับ
2ตี 3ทุกวัน
ค่ะ
ครับ
คือการลองกับหน้าคนนี่หลายอาชีพแล้วว่ากันไปเนาะกรรมกรก่อสร้าง
ครับ อ่า
ครูหรือว่าในออฟฟิศห้องแอร์แต่เราทำงานที่ outdoor คือลม ไฟเหงื่อฝุ่นเราอยู่ตรงนี้เราใช้หน้าค่อนข้างแทบทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้บอกเลยว่าทำงานตั้งแต่6
ครับ
โมงเย็นถึงตี 3ตี 4เนี่ยแป้งไม่ drop เลย
จริง
ใช่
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 แล้วต้องบอกว่าเวลาเราไปคอนเสิร์ตอ่ะไม่ใช่คอนเสิร์ตห้องแอร์ไม่มีคอนเสิร์ตไหนเลยที่เป็นห้องแอร์อันนี้คือคอนเสิร์ตแบบ
ครับ ใช่
บอสบิ๊กเบอร์ไหนหรอเท่าที่ว่าที่เห็นบอสวันนี้ช่างก็ใช้2สีนี้ 00 กับ
outdoor ทั้งนั้น ใช่
01
อ่า
แต่ว่าถ้าแบบไม่มีช่างนะแบบทาเองตามกระยือตัวเองน่ะจะ01เพราะว่า
อ่า
ไม่มีอะไรไม่ได้แบบมีเทคนิคอะไรมากมายก็คือตบแล้วก็ออกบ้านได้เลย
เบอร์เดียวไปเลย
ใช่
เบอร์เดียวไปเลย
ครับ
วันนี้ปกติราคาพิเศษราคาเพียงแค่จากปกตินะ
จากราคา
จากปกติ
หูย
790 บาท
790ใช่แต่วันนี้
790ครับ
เราลดลงมาเหลือ390
เล
เอ้
ย
ย
หยุดค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
หยุดค่ะมีพิเศษกว่านั้นอีก
390ก็ซื้อแล้วนะ
ลดไป 400แล้วนะ
พิเศษกว่านั้นอีกค่ะ
ยังไงครับน้องโกกิ
เออ
พี่อุ้ยคะตะกร้าพร้อมหรือยังคะ
ซื้อแล้วเหรอคะ
พร้อมแล้วนะคะราคาพิเศษเพียงแค่1ตลับ 299
เลิศเลิศเลิศกดตะกร้าค่ะ
ไปเลยจ้า 299 บาท
โอ้โห
โอ้โห เกินไป
เกินครึ่งไหมคะเนี่ยพี่มาเดียว
เกินครึ่งเวอร์
จาก 790 นะ
ใช
ไม่อันนี้ต้องบ่อกว่าเป็นราคาเปิดตัววันนี้วันแรกและอาจจะวันเดียวด้วย
ใช่
ราคานี้ได้แค่เฉพาะในไลน์นี้
อ่า
อ่า
นะคะรีบกด
299 บาทส่งฟรีไหมนี่
แน่นอนค่ะ
ส่งฟรี
เฮ้ย
ฟรีมีปลายทางไหมมีปลายทางไหม
ส่งฟรีเหรอ
มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ คุณอุ้ยค่ะ
อ่
อ่
เก็บปลายทาง
า
299ส่งฟรีอาตาก้าขึ้นเลย
สามารถ
ตะกร้าหายตะกร้าขึ้นมา
ตะกร้าขึ้นเลยนะคะ
ราคาดีมาก
ทีมแรงมาตรฐานมาก
บอกแล้วว่าคุณภาพของตลับแล้วก็แพ็กเกจเนี่ย
ทุกคนกดตะกร้าพร้อมกันนะมา5 4 3 2 1กดตะกร้าเลยจ้าไป
กดเลยค่ะ
ตัวนี้แพ็กเกจจิ้งก็บอกเลยว่าหรูหรามากแล้วก็ตัวตลับเองก็อย่างดีพี่น้องตัวนี้ตลับนี่คือออกแบบมาอย่างดีเลยชื่อนี้บอกเลยว่าจดจำแน่นอนโกกิที่นึกถึงแต่ความที่แบบขาวๆเนาะเหมือนสมัยก่อนแป้งโกกิคือเวลาแบบเรากินอะไรเราทอดแป้งโกกิมันก็คือขาวแต่พอมาเป็นในโหมดของการทาหน้า
ถูกต้อง
ครับ
มันก็ต้องมีเรื่องของความขาวเรื่องของความเป๊ะเรื่องของความเนียนเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้แป้งโกกิราคาจากราคาแบบพิเศษปกติก็จะขาย390นะแต่
ถูกต้อง อ่า
อ่ะ
วันนี้บอสบิ๊กมาเองช่องอื่นยังลดราคาได้วันนี้ช่องน้องตัวเองก็ต้องลดราคาเหลือ
ถูกต้อง
จ้ะ
เพียงแค่ราคา299 บาทครับ
อ่า
ทุกคนกดเลยครับ
299มีเวลาจำนวนจำกัดขอเวลาสัก10นาทีได้ไหมกดเวลาให้หน่อยสัก10
ได้
10
นาที
อ่ะ
นาทีค่ะ
นับเวลาถอยหลัง10
ขอมือถือมาเลยครับ
ขอ 10 นาที10นาทีแล้วถ้าแบบว่ามาไม่ทันคือขอขึ้นราคานะ
นาทีนะคะ อ่า
ใครค้างออกแล้วเข้าใหม่ใครค้างออกแล้วเข้าใหม่จัดไปค่ะตลับจากบิ๊กแบงคอก3ตลับโอเค
เย
เออ
้
เดี๋ยวมาดูกันว่า วิธีการที่น้องโดนน้ำน้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวน้องน้ำกำลังมา
ครับ
น้ำกำลังมา
เดี๋ยวตัวนี้บอกว่าเมื่อกี้ได้ยินว่าเป็นวีแกนด้วยเป็น
น้อง ครับผม
ถูกต้องค่ะวีแกนคือสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย
ถอยหลังไหม
จ้า
สามารถใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นอกจากจะ makeup ทุกวันแล้ว ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน
คือต้องบอกว่าอ่อนโยน
ครับ
อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว
มากๆ
ที่สำคัญคือทายังไงให้เหมือนบำรุงทุกวัน
ใช่
ใช่
เนาะต้องบอกว่าใครเป็นสาวแรกรุ่นสาวขึ้นใหม่ใช้ได้เลยหรือกำลังเป็นหนุ่มๆ
ครับผม
ถูกต้อง
แตกหนุ่มใหม่ๆใช้ได้เหมือนกันนะ
ใช
ถูกต้อง
จ๊ะ
่
ค่ะ
อันนี้00นะข้างหลัง
เขาบอกผิวปกติใช้เบอร์ไหนครับน้องโบ
00
ผิวปกติสามารถเบอร์1ได้เลยค่ะทุกคนหรือว่าอยากเป็น
บอสลอง
หนึ่งหรือสอง
แบบผิว bright สามารถ00 ได้นะ
เทส
อ่า
คะ 01ผิวขาวเหลืองเบอร์2ได้เลยนะคะทุกคนหรือว่าผิว2สีไปเบอร์3ได้เลยจ้า
ที่
จ้า
อุ้ย
โฟใช้อยู่คือเบอร์ 3
เอาน้ำมาเนี่ยมั่นใจเรื่องว่าจะโดนน้ำได้
อ๋อก็มั่นใจละสิไม่มั่นใจก็
เออ
อย่าบ๊อบ
โป๊ะกลางไลฟ์เลยค่ะ
โกกีสักขีพยานเยอะนะ
อ่ะเอาตลับเปิดใหม่เนาะ
เปิดใหม่แล้วเขาจะหาว่าเราเตรียมใช่ไหม
โอเค อ่ะอันนี้เบอร์03นะคะเปิดใหม่นะคะอันนี้ขออนุญาตนะคะเปิดใหม่ค่ะทุกคนอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ทุกคนครับการกันน้ำคือหัวใจสำคัญของแป้งนะ
อันนี้แกะใหม่นะคะล่าสุดนะคะแกะใหม่นะคะโอ้ดูเลย
เพราะบางทีเหงื่อนะครับบางทีแบบว่าลมต่างๆที่มันมีน้ำต่างๆเนี่ย
นี่ แกะใหม่นะคะ
ใช่
เรามาดูว่าประสิทธิภาพการกันน้ำได้แค่ไหนโกกิพร้อมไหม
แกะใหม่เลยนะแกะใหม่เลยนะ
อันนี้ของใหม่เลยนะอุ้ยตื่นเต้นว่ะ
แกะใหม่เลยนะ ไหนลองสวอตให้
เฮ้ย
ลงแล้วนะ
ดูหน่อยว่าแป้งจริงหรือเปล่าแป้ง pop up หรือเปล่า
มา
อ่ะเดี๋ยวสวอตใส่แขนให้ดู
ดูว่าเป็นแป้งจริง
แป้งจริงหรือเปล่าสวอตหน่อย อันนี้เบอร์303 นะคะ
เบอร์ 03โอ้โหดูดิ
ศูนย์แป้งจริงนะ
เฮ้ยจริง
เดี๋ยวนะมีแต่คนสั่ง3ตลับตอนนี้
แป้งจริงนะ
อุ้ยทุกคนเห็นไหม
มีเวลาอีก 8 นาที
อ่ะ เดี๋ยวแช่ลงแล้วนะคะโดนน้ำไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3
ทุกคนดูเว้ย2 3 โกกิไป ยังไง
เอออ่ะจมไปแล้วค่ะจมไปแล้วค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้กำลังอยู่
โอ้ยทุก
ใต้บาดาลอยู่
เฮ้ย
คนคะซูมกล้องได้ไหมคะซูมกล้องได้ไหม
มาที่แป้งมาที่แป้งเลยค่ะ
ซูมกล้องได้ไหมคะ
กล้องซูม
จ้า
พี่อเล็กเป็นยังไง
เข้าไปใกล้ๆเลยครับเฮ้ย
พี่อเล็ก
เฮ้ยเกินไป
ซูม ซูม
เลิศเลิศไหม
เฮ้ย
ซูม
เลิศไหมพี่อเล็กพี่อ
เลิศเลิศเลิศครับ
ทุกคน
เล็กช่วยด้วย
ทุกคน
เคยได้ยิน
เอาไป
พี่มาเดี่ยวเคยได้ยินคำศัพท์ไหมคะ
กันน้ำอ่ะมาเดียว
ทำงานเสร็จแล้วค่ะ
บอเสียคุณจุ๊บเนี่ยเอา
เรียบร้อยกลับมา
จุ๊บยัง
อ่ะจูมเลยจูมเลย
เอา
มาบิวมาบิว
น้ำกลิ้งอยู่บนแป้งนะคะไม่ได้กลิ้งอยู่บนใบบอนนะคะวันนี้น้ำกลิ้งอยู่บนแป้งนะคะอุ้ยดูดิ
บ้าเดี๋ยวพับออก
นี่เป็นการจำลองว่าไม่ว่าคุณจะเต้นหนัก ไปปาร์ตี้เหงื่อ่
ใช
ใช
ต่างๆไม่มีผลทำให้หน้าหยา
่
ถูกต้อง
นะครับทุกคนครับถ้าแป้งดีขนาดนี้
อันไหนคะอ๋อโอเคอันนี้แช่ไม่นานมากแต่ว่าอุ๊ยทุกคนดูสิ
ไปแล้วพี่
ไปหมดแล้ว
มาพังทลาย
แช่ไม่นานมากไปหมดแล้ว
เฮ้ยเยี่ยมเลิศทุกคนรู้ไหมว่าถ้ามันไม่กันน้ำเนี่ยสีแป้งมันจะผสมกับสีน้ำ
เลิศ ถูก
ใช่
ใช
แล้วน้ำ
ต้อง
่
มันจะไม่ใส
เขาเรียกว่าอะไรแป้งมันจะเข้มขึ้น
น้ำมันจะเป็นสีแบบขุ่นๆจริง
ถูกต้อง
ถ้าเกิดมันดูดน้ำถ้าเกิดมันเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดไม่กันน้ำแป้งจะสีเข้มขึ้นแต่นี้ยังเป็นสีปกติ
ใช่ชัดเจนเลยเห็นไหม
นะคะอ่ะ
ทุกคนเห็นไหม
ทดสอบได้ไหมว่า ลงน้ำแล้วใช้ต่อได้ไหม
อ่ะ
สวอตต่อเลย
มา
เดี๋ยวนะคะ
อุ้ยน้ำยังติงติงอยู่เลยค่ะ
เปียกครับเปียกแน่แท้
คืออันนี้ไม่ใช่ว่าเรียก
ทิชชู่ทิชชู่
อันนี้คือไม่ได้ว่าแบบว่ายน้ำนะน่าจะจมน้ำอยู่ตอนนี้
อันนี้เบอร์02นะคะก็อาจจะต้อง
น้องจมน้ำ
น้องจมน้ำอยู่
สลัดสลัด
แต่น้องกลับมาได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สะบัดสะบัดนิดหน่อย เช็ดตัวแป้ง
อุ๊ย
ซับเอาน้ำออก
ซับได้ด้วยเหรอทุกคน
ซับ
เลิศ
เห็นไหมล่ะ
อุ๊ยเหมือนไม่ได้โดนน้ำมาก่อนเลยค่ะ
อ่ะ
ใช้ต่อได้เลยนะคะ
เดี๋ยวโกกิจะทาให้ดูเลย
เห็นไหมล่ะ
มา
ทาตรงไหนล่ะตอนนี้หน้าเบอร์00อยู่นะคะตอนนี้
แคนค่ะ
แขนก็ได้
แกนค่ะ
ทาที่แขนละกันอุ้ยทาได้ปกติเลยไม่เปียกแม่เลยเลยอ่ะ
อุ้ย ซูมเข้ามา
อันนี้คือกันน้ำได้ของแท้เลยนะคะ
เดี๋ยว แล้วเนียนมากนี่ขนาดโดนน้ำจมน้ำไปสักครู่หนึ่งเลยอ่ะ
เนียนมาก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  อุ้ยเหมือนแป้งไม่ได้โดนน้ำมาก่อนเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้บางคนอยากรู้ว่าเบอร์ไหนบ้างมีเวลาอีก
เติมหน้าได้เติมหน้าได้
6 นาทีนะครับผมในราคา299 บาท
อ่า
299 กดเบอร์เลย 00 01 02 03 ถ้า8
ค่ะ
นาทีแล้วนะครับผมเวลาหมดแล้วจะราคาจะดีดบัฟขึ้นนะ
ใช่
ฮะ
เพราะเราเอาแขนขึ้นมา
จริง
ราคาอะไรนะ
เอาแขนมาเดี่ยวมาเดี๋ยวขออนุญาตเอามาฝั่งนี้มาใกล้ๆเลยเดี๋ยวตรงนี้เลย
แขนมาเดี่ยว ทุกคนมาเดี่ยวเนี่ยเป็นผู้หญิง
เอาฝั่งไม่มีนาฬิกา
ขอซูมได้นะ
สองสีกึ่งคล้ำ
ไม่เป็นไรเอาฝั่งนี้
ดังนั้น
เอาแขนมาเนี่ยอันนี้คือคนผิวนะครับผม8 สี ไม่ใช่2 สี
จริงเหรอ
จะลองให้ดูเนื้อผิ
ทุกสีเนาะ
จ้าอันนี้คือเบอร์00นะ
00 มันจะได้ชัดจะได้เห็นชัดนะ
00 00 00
มันต้องคนผิวสี
00 จ้า
ใช่
00เด้อพี่น้องอันนี้00เด้ออันนี้00เด้ออันนี้ 00นะให้ดูเนื้อสีมาร์คโทนสีนะอันนี้01
ศูนย์นะครับทุกคนครับ
01 01
01 01นะให้ดูสีก่อน อันนี้02ไปฮอตสองแล้วบัดนี้
02
แต่มาเดี่ยวเป็นผิวสีนี้ลองดูนะว่าจะเหมาะกับ04ไหมเอ้ย 03 ไหม
และนี่คือ 03
03
เป็นตัว04ตัวไปละ
มัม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 
มุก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 
มัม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 
เฮ้ย เห็นไหม มันเกลี่ยแล้วมันเนียนกับสี
อ่ะรู้สึกว่าเหมาะกับสีนี้เนาะอุ้ยสีนี้รู้สึกว่ากลืนไปกับผิวสวย่มาก
ใช สีพี่แอน
แล้วดูผ่องดูออร่าขึ้น
เนี่ย
ล่ะ
ใช่อันนี้เป็นหลายดูโทนสีนะอันนี้ 00 01 02
ดูเฉดสี
อู้ข้อศอกดำมาก
03ทีเนี้ยมาดูแขนผู้ย่ำฟินแลนด์อ่ะ
ค่ะ
มาผู้ใหญ่บ้าน
แขนให้ดูหลายสีผิวจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่า
อันนี้เป็น00
อ่ะโซน
00คือเบอร์
เบอร์ขาวสุด
ข่าวพูดได้ไหม
อันก็ได้
พูดได้ค่ะพูดได้ค่ะ
ตัวสว่างสุดนะ
เบอร์ สว่างสุด
00คือสว่างสุดนะคะ
เห็นบอพี่น้องเห็นบอนี่
เฮ้ยแค่00 ก็เนียนไปกับแสงแล้วอ่ะ
แสงแรง บอลตั้งไว้เลย
หรือจะฝั่งนี้ดีอ่ะเอาฝั่งนี้ดีกว่า
ผู้ใหญ่คือใช้ 00และ01
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้ดีกว่า
แต่ต้องบอกว่ากูวินหัวแล้วมึงพาขยับบ่อยมาก
อันนี้00เนาะอันนี้00 ครับ
ใช่ อันนี้สี00
เออ
และอันนี้สี
01
01
เฮ้ย
01นะคะ
ครับ
เขาก็จะเป็นความผิวขึ้นมาครีมขึ้นมาหน่อย
02
ครับ
นะคะ02นี่เหมาะน่า02นี่น่าจะเหมาะกับคนทั่วไป
นะ
นะคะ
ผิวเหลืองผิวเหลือง02ได้ดีเลย
03ผิวสีน้ำผึ้งเหมือนดิฉัน
ใช่น้ำผึ้งฝุ่นคำใช้ได้หมดเลยนะ
น้ำผึ้งเดือนอะไร
น้ำผึ้งเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
กระโต๊กพรำพรำโอ้ย
คนละเพลงค่ะเนาะ
และยังการฝนตกเนี่ย
อันนี้มีทั้งหมด 4 4 4นะครับ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 3 ผิว2สีโอเคผิวแบบไม่ต้องกังวลเรื่องความแบบว่าจะแบบด่างหรือไม่ด่างเพราะว่าแป้งเราติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อนะครับผมแต่ไม่กันคนหลายใจนะ
ครับ ใช่ ครับ
เออ
เพราะวันนี้ 299 บาทกดตะกร้าเลยนะครับผม 0 0 0 1 0 2 0 3 ราคาจากปกติเท่าไหร่ครับคุณ
ค่ะ
790
790 บาท
90 บาท
บาท
วันนี้299 flash sale จากราคาตอนนี้ มี เวลาเพียงแค่น้อยนิด
3 นาที ทุกคน
3 นาทีสุดท้ายนะเอาแค่ช่วงนี้พอเอาแค่3นาทีนะคะ
แนน 3 นาทีสุดท้าย299 บาทถ้าหน้าผมแบบนี้ผิวขาวเหลืองผมบอกว่า01ได้
อ่า
ใช่
02ได้
จริงครับ
ค่ะ
แต่ว่าเกิดคนติดแต่งหน้าขาวแบบเน้นขาวซีเรียสเรื่องฉันต้องขาว00 ไปเลยพี่
อ่ะ
00 ค่ะงานโตอินแบบนี้เห็นไหมนี่
จริง เห็นไหม
ใช่
เห็นไหมงานโตอินนะคะงานผิวแบบสาว
โตอินออร่าเลย
Korea skin นะคะสามารถกดเบอร์00ได้เลยเพราะว่าตัวนี้คือบอกเลยว่าทายังไงให้เหมือนบำรุงโกกิเมื่อก่อนเป็นคนที่มีสิวผิวเป็นง่ายตลอดแบบเมื่อก่อนผิวไม่เรียบเนียนผิว
ใช่
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
ไม่ค่อยแบบ ผิวไม่ดีขนาดเนี้ย
เขาบอกว่ากดทุกสีเลยจ้า
ใช่ค่ะกดไม่ผิดสีเลยขอบคุณค่ะ
ใช่ ไปฝากญาติ
ไม่ใช่
อ่ะขอบคุณครับ
ทุกคนค่ะ
จุกเลย
วันนี้ใครได้ไปราคานี้บอกเลยว่าร้องกรี๊ดเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้แค่เฉพาะในไลฟ์
ใช่
แป้งราคาจริงเขาอยู่ที่790นะคะ
ครับ
ในอนาคตถ้าเกิดว่าเข้าห้างก็ไม่ได้ราคานี้นะคะ
ขยับหน้ามาสิคะ
อ่ะเข้ามาใกล้ๆ
มาสิคะ
ก็จะขาย 790
เห็นไหม
อุ๊ย
นี่แหละ
นี่จ้ะไล่จาก 00 01 02 03 นะครับ
ครับ
ใช
คุณเหมาะกับผิวไห่นจริงๆแล้วถ้าผิวแบบแม่บ้านแม่เรือนไม่เป็นตัวอินเป็นแบบแม่ป้าอะไรเงี้ยก็เป็น 03 ได้
ใช่
แม่บ้านแม่เรือนแบบว่าไม่เน้นแบบขาวจั๊วะเน้นแบบว่าผัวเราผัวหลงบ้านธรรมดาเอานี้เลยแต่ถ้าเกิดวัยรุ่นช่วงแบบเน้นหน้าขาวเนาะแบบเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย 00พอบางคนอ่ะรองพื้นเขาส่งความขาวมาแล้วจะ drop ได้ดำก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่การ ชื่นชอบของใครบางคน
ใช่แล้วแต่โอกาสแล้วแต่สีผิว
ถูกต้อง
หรือ
เนี่ย
บางคนที่อยากเปลี่ยนสีผิวอยากแบบ
ดู
up ความสว่างขึ้นมาก็ใช้
อุ๊ยสามารถเอามาไฮไลท์ตัว
คือ
010001 ได้เลยใช
ได้เลยนะนี่
ใช่
่
ดูอันนี้ตัวสมมติว่ามีแบบอันนี้หน้ามันเนาะ
เฮ้ย
อุ๊ยมันเด่นขึ้นมาเลย
เนี่ย
อ่า
อ่ะ
ทุกคนรู้ไหมครับว่านี่คือแป้งที่เราสัมผัสได้เลยนะว่าทุกคนที่ทาแล้วผิวจะดูสุขภาพดี
ใช่ เห็นไหม
02ค่ะไม่วอกถูกต้อง
อ่
ครับ
จ
า
ริงๆแป้งของเรามีนวัตกรรมที่เรียกว่าทายังไงก็ไม่เทาสักเบอร์
มันปรับไปตามสภาพผิว
ใช่
ถูกต้องค่ะต่อให้เราเป็นสาวผิวเหลืองแต่ว่าอยากมีสไตล์โตอินเอาไว้แต่งหน้าแบบบางลุคบางวันอย่างเงี้ยสามารถ01
ด้วย อืม
00ได้
อืม
โดยที่หน้าไม่เทานะคะ
อืม
บอกไว้เลยว่าหน้าไม่เทาเลิศมากชอบมากเห็นไหมพี่มดเดี่ยวกำลังเติมตรงคอแล้ว
อืม
เห็น
นะคะ
เติมได
ไหมเติมแล้วเติมแล้วเติม้แล้วอ่ะทุก
อ่ะเอาหยิบ
เติมตลอด
คนเวลาจะหมดแล้วนะทุกคนรีบกดเลย
มาสิคะ
เวลาจะหมดแล้ว
ตอนนี้ 1 นาทีสุดท้ายกดเลยจ้า
อ่า
เติมระหว่างวันได้เห็นไหมล่ะ
ทุกคนจากราคา 790 บาทนะครับวันนี้เปิดตัววันแรก
ค่ะ
grand opening นะครับสำหรับ
จ้า
ค่ะ
แป้งโกกิออร่านะครับโกกิให้ในราคา
ถูกต้องค่ะ
flash sale และเลือกโทนสีตามที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ถือนะครับในราคา
ค่ะ ค่ะ
299 บาท
เลิ ศ
เ
สี่สีนะมีสี่สีนะคะเลือกได้เลย
เลิศนะ
ค่ะ
นะคะ
อ่า
และรู้ไหมครับว่าถ้าเป็นพี่เล็กพี่เล็กกดสีสีเลย